แห่ขอโชคคึกคักส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์วัดสว่างอารมณ์ เลขลอยวนจัดหนักงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะแห่ขอโชคขอลาภที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ซึ่งอยู่ที่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ มาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ทุกจุดของวัดสว่างอารมณ์นี่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ ผู้คนเดินทางไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดหลายจุดให้ ผู้คนกราบไหว้ขอพรนะคะ แต่ที่ทุกคนต้องมานะคะ ถ้ามาวัดนี้ต้องมาส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดที่ตาทองงิ้วรายอยู่นะคะ ผู้คนจะมาส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์นะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะนี่เลยนะคะ อ่างน้ำมนต์นะคะ ซึ่งงวดนี้บางคนบอกว่า 943 บางคนบอกว่า 949 นะคะ แล้วก็เลข 95 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูดีๆ พินิจพิเคราะห์ดีๆนะคะ ดูดี ดูเฮง โชคใหญ่อาจเป็นของเรานะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์วัดสว่างอารมณ์นะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้นะคะ ส่งตัวเลขมาได้ที่เป๊ะปังนะคะ เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ